โอเคค่ะพี่ออฟค่ะ
ครับผม
ในที่สุดมาแล้วค่ะเขมจิรา
ใช่มาแล้วรัวๆเลย
เออพอประกาศว่าจะมาแบบเก้าสิงหาคือฮาแบบโอ้โหเหมือนแบบ
<laughs> ครับผม
ไม่ไม่มีแบบอะไรมาก่อนล่วงหน้า
ครับผมก็คือฮาเหมือนกันครับเพราะว่า เอ่อเรียนตามตรงว่าเพิ่งรู้วัน on air ไม่นานเหมือนกันพอรู้รู้ปุ๊บก็ประกาศเลยเหมือนกันก็ตกใจ <laughs> เพราะตอนแรกไม่ใช่วันนี้
เออเอาจริงเหรอคะมันเพราะอะไรไหมคะ
แต่ จริงๆเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าอาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างครับก็ไม่เป็นไรครับก็ได้
พอเล่าได้ไหมอ่า จังหวะพอดีจังหวะความปังจังหวะความปัง
ครับผม ครับผม
อ่าฮะแต่ว่าวันนี้ก็คือจัดใหญ่ตามสไตล์
ครับผม
ช่วงนี้ก็คือจัดใหญ่ทุกอย่าง
ใช่ครับก็ ก็อยากให้เขาเรียกว่าไงอ่ะ คนที่รอคอยแบบว่าเออตื่นตาตื่นใจแหละแล้วก็อิ่มใจ เตรียมความพร้อม warm ตัวเองก่อนจะดูซีรีส์ครับผม
ด้วยความที่แบบว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า
ฐาน แฟนนิยายเยอะใช่ไหม
อันนั้นด้วยแต่กำลังจะแบบว่า ตอนที่ด้วยความเป็นซีรีส์ที่กึ่งกึ่งมีแบบว่าลี้ลับใดๆอะไรเงี้ยเออแล้วน้องๆเขาบอกว่าเออหลายๆคนก็มีเจอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม ครับ
พอมาวันนี้ต้องเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆเป็นซีรีส์ที่ค่ายว่าเยอะที่สุดแล้ว <laughs> จริงๆนะครับคือแบบเรามูทุกทางเพราะว่าเรากำลังเล่าเรื่องกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างก็ต้องขอขมาขออนุญาตใช่แล้วก็แบบ คือคิดว่าวันหนึ่งก็คงต้องมีแบบว่าคอนเทนต์เขมจิราต้องเล่า
ตกลงไปโต๊ดไปโดนแน่นอน
อ่าเอาจริงๆก็มีคุยไว้ครับผมใช่มีคุยไว้
จริงเหรอ อ่าแน่นอนเพราะว่าจะต้องมีแบ่งปันเรื่องนี้
ครับผม ใช่ แต่ว่าส่วนตัวผมเองอะผมยังไม่ ยังไม่ได้เจอ แต่ว่า ได้ยินมาเยอะมาก
อ่า
แล้วก็แล้วก็ ได้ยินจนบางทีหลอนอะ หลอนแบบคนพูดกันเยอะว่าเจอนู่นนี่นั่นใช่ไหมจนเรากำลังพิมพ์หาใครอยู่สักคนหนึ่งแล้วก็พิมพ์คำว่าผี
เล่าเล่าจนเราคิดไปด้วย จริงเหรอ
แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจพิมพ์ว่าผี แต่ก็คิดว่าสงสัยเราได้ยินมาเยอะเกิน
อันนี้คือคิดในแง่บวกถ้าคิดในอีกแง่อาจจะรู้สึก
<laughs> ในแง่บวก คือแต่ว่าเพราะเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเรากำลังได้ยินเรื่องเล่าในกองไงแล้วเราก็กำลังจะพิมพ์ไปหาอีกคนอยู่ดีก็พิมพ์คำว่าผีงงเลยเหมือนกันก็จิตใต้สำนึกแน่เลยแต่ว่าคิดว่าอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเขมจิราแต่ว่าทุกคนก็คือเขาก็จะมีสิ่งที่เจอกันคิดว่าเดี๋ยวตอนซีรีส์
อ่า อ่า อ่า
on air แล้วครับทุกคนก็คงจะออกมาเล่าทีละนิดทีละหน่อย
อ่า
ไปเรื่อยๆให้ทุกคนแบบติดตาม
นะคะอ่ะทีนี้นอกจากที่แบบว่าหลายๆคนบอกว่าเจอนู่นเจอนี่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับน้องๆจะแบบป่วยป่วยกันหรือว่ามีอุบัติเหตุกันที่เกมเฟิร์สวันอะไรเงี้ยเออมันยังไง
อืม ใช่ อืม ตอนนี้มีน้ำปิงคนเดียวที่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเขมจิราต้องรอด
ไม่เกิดอะไรขึ้น แรงเออเขมจิรารอดอยู่คนเดียวหรือเปล่าตอน
<laughs> ใช่ตอนนี้รอดอยู่คนเดียวคือตอนแรกมีเติ้ลที่รอด
เออ อืม
แต่ล่าสุดเหมือนเติ้ลก็
เออก็ไม่รอด
ก็สะดุดล้ม มีแผลนิดหน่อยครับผมก็ตกใจเหมือนกัน
เออ เออ
แต่ว่าก็นะฮะก็ทุกคนก็ไหว้กันสุดๆแล้วนะครับอืมอันนี้ก็ไม่อาจไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวไหมหรืออาจจะเกี่ยวกับการที่เราถ่ายทำกันนานก็มีโอกาสที่จะเกิด
อืม อ่า
อุบัติเหตุสิ่งที่ไม่ไม่คิดไม่คาดฝัน ขึ้นอะไรอย่างงี้
อ่าแต่ก็
ครับ
อาจจะเป็นที่มาของความปัง
หวังว่า
เขาบอกว่าความจัดใหญ่ของพี่ออฟในตอนนี้เหมือนเราแบบขึ้นหลังเสือแล้วอะไม่มีลงไปแล้วแน่นอน
มันก็คง เอ่อเราเราดูตาม ตามสเกลซีรีส์มากกว่าเนาะว่าเรากำลังจะเล่าเรื่องอะไรบางทีเราก็คงอาจจะไม่สามารถที่จะใหญ่ใหญ่ใหญ่ได้ทุกเรื่องเพราะว่าบางเรื่องมันก็ต้องมีการเล่าที่มันแตกต่างเนาะบางเรื่องมันก็การใหญ่เกินไปก็อาจจะไม่เข้ากับสิ่งที่ที่ที่เราตั้งใจตั้งใจจะเล่าครับผม
ก็ความเหมาะสม แต่ก็จะเต็มแน่นอน
ก็จะเต็มในรูปแบบของของสิ่งที่เรากำลังจะเล่าแล้วกันครับผม
อย่างที่ชอบพูดว่าแบบว่าเราเป็นค่ายเล็กๆเออทำมือกันอะไรเงี้ยแต่ความจัดใหญ่
ครับ
อันนี้
อืมคือคือ ในสายตาคนอื่นก็อาจจะมองว่าค่ายเราใหญ่ขึ้นเติบโตขึ้นเอาก็จริงแต่ถามว่าเรายังเล็กไหมถ้าพูดตรงๆมันก็ก็คง คือถ้าพูดว่าเล็กอ่ะก็คงอาจจะอาจจะดูไม่ดีแต่เราก็คงอาจจะยังไม่ได้แบบโหใหญ่โตอะไรขนาดนั้นด้วยความที่เรายังเป็นบริษัทที่เราแบบ
อ่า
ทำกันแบบยังยังยังไม่ใช่องค์กรที่ใหญ่มากแล้วกันใช่แต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะเราเลยจำเป็นที่จะต้อง
อ่าไม่ได้สเกลอ่า
ทำผลงานให้มันใหญ่เพื่อให้คนหันมามองค่ายเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าโอเคผลงานน่าจะเป็นคำตอบที่จะทำให้ทุกคนหันมามองมันก็อาจจะเป็นภาพที่คนอื่นมองว่าเฮ้ยค่ายเราใหญ่มากบางคนแบบ
เออ
มามาทักเราอะไรเงี้ยว่าแบบเออค่ายคุณดูใหญ่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆเรายัง
เออยิ่งใหญ่แล้วตอนนี้อะไรเงี้ย
เรายังเป็นเงินลงทุนตัวเองอยู่เลยเรายังไม่ได้มีนายทุนหรือว่าเรายังไม่ได้มีสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายเรายังแบบสู้กับสิ่งเหล่านี้อยู่เลยครับแต่เราก็อย่างที่บอกแหละเรารู้สึกว่าทำอะไรเราก็อยากเต็มที่ทุกอย่างเพราะว่าคิดว่าผลงานมันจะเป็น
แต่ใหญ่ตลอดแหละ
ใช่ก็อยากให้คนเห็นแหละอืม
อ่ะ อ่ะพอแบบว่าจะออนแล้วเนี่ยพี่มีแบบกังวลอะไรไหมเพราะว่าเข้าใจว่าถึงมีความพร้อมยังไงเนี่ยพอสิ่งที่จะแบบออกไปสู่สายตา
อืม ใช่ คือผมมองว่าการทำซีรีส์มันก็เหมือนศิลปะเนาะคือ ผมคิดว่าซีรีส์ทุกเรื่องอะที่ได้รับคำชมเยอะแยะมากมายก็ต้องมีจำนวนหนึ่งที่อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่โอเคเพราะมันคืองานศิลปะเราดูรูปรูปหนึ่งเรายังไม่เหมือนกันเลยว่าสวยไม่สวย
เออ
เราก็ทำใจในจุดนั้นว่ามันก็คงจะมีคนที่อาจจะพอใจแล้วก็ไม่พอใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยความที่มาจากนิยายที่ดังมากๆคนอ่านเยอะมากๆอ่ะภาพในหัวแต่ละคนนะอาจจะไม่เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าตรงนั้นมันคงอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์บ้างนะครับแต่ว่าในสิ่งที่เรามองและเห็นภาพอะในส่วนของทีมงานอะเราเห็นภาพตรงกันแล้วก็ทำภาพตรงนั้นให้มันดีที่สุดอันนี้คือโจทย์ของเรา
แต่เรื่องนี้มันคือแบบมันใหม่มากๆสำหรับค่ายสำหรับพี่ออฟเลยเอ่อพอแบบว่ามันใหม่นี่คนจะแบบเริ่มคาดหวังแล้ว
ครับ ใช ครับผม
เออ
ก็ ก็เป็นความท้าทายดีคือเรามองกลับกันว่าถ้าเราทำแต่อะไรเดิมๆอ่ะบางทีเราก็คงจะย้ำอยู่ที่เดิมเนาะเราก็เลยพยายามที่อยากจะหารสชาติใหม่ๆให้กับค่ายเราเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์แล้วก็ รู้สึกว่า นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องผ่านพ้นไปให้ได้ เราต้องรอดไปให้ได้มาเขมจิรา
ต้องรอ แต่หลายคนบอกว่าพอมาเป็นแบบเก่งน้ำปิงด้วยเนอะคือเรื่องนี้เหมือนส่งแบบส่งน้องด้วยบทด้วยแบบว่ารูปร่างอะไรพวกนี้ด้วยหน้าตาเรื่องวิวอะไรเงี้ยยอมว่ายังไงบ้างกับตรงเนี้ยว่าเออ
ครับ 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 ก็ก็คิดว่าจริง เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เอ่อพอเรารู้ว่าเราได้นิยายเรื่องนี้แล้วเราก็คิดว่าจะเป็นใครเซนส์เราก็บอกว่าเป็นน้องเราก็เราก็ถามนักเขียน เพราะว่าจริงๆเขาคือคนที่มีภาพในหัวที่ดีที่สุดและไม่มีใครดีกว่าเขาเขาก็ชูดมาว่าเนี่ยตรงเขาเหมือนกัน
อ่า อ่า
ใช่ก็ก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันตรงมาด้วยความที่ ที่ ตัวเก่งเองอ่ะเขามีความเป็นครูอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาอยู่ค่ายเราเนี่ยเขาก็เป็นครู ก็รู้สึกว่าความเป็นครูนั้นนะมา relate กับความเป็นพ่อครู
อ่าด้วยมาดด้วยอะไรด้วย
มากๆ ใช่ โดยมาด้วยด้วย ทัศนคติความคิดอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าชุดมาตรงกันทุกคนว่าต้องเป็น
ทุกคนคือคือทั้งเก่งเองหรือน้ำปิงเอง
ฮาริส
ที่เป็นคนที่ทัศนคติดีทุกคนรู้อยู่แล้ว เหมือนน้องเข็มเลย หรือ first one ที่มีความแบบเฮ้ย
เออ
comedy
เออวันนี้อาจจะเทไม่ออกวันนี้อาจจะเทไม่ออก
เออ วันนี้อาจจะเปิดๆนิดนึงกับกับแบบเติ้ลที่บางทีเขามีความเป็นหลักการสูงนะครับคือคือเราก็ขนลุกนะว่าเฮ้ยมันมันเกิดแบบ
ป่วยหน่อย เหมาะเจาะเลยอ่ะเออ
เออมันเกิดสิ่งนี้ได้ยังไงแม้กระทั่งน้องปังอ่ะที่ต้องเล่นเป็นน้องเก่งอ่ะใช่ไหมเป็น
อ่าอ่า
เป็นผีชยศนะฮะ
อ่า
ก็คือ ถูกต้องมากๆใช่แพทจิอย่างเงี้ยก็หน้าเหมือนเก่งตอนเด็กอย่างเงี้ย
มาหมดเลยเรียกว่าไปถูกหมดเลย เออแพทจี เออ มายังไงอ่ะแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
ครับจริงๆก็เก็บไว้แหละว่าเป็นตัวละครลับก็กะจะเปิดวันนี้
โอ้โหมาก็ คือฮาอีกแล้วว่ามีความคล้าย
ใช่ใช่ แล้วน้องก็เล่นดีมาก
อ่า
แล้วก็คือเหมือนเก่งเลยเหมือนพ่อครูเลยอันนี้ก็ต้องชื่นชม
เราเคยคิดไหมครับว่าเฮ้ยหรือว่านิยายเรื่องนี้เขาก็เลือกเราเหมือนกัน
จริงคือก็คิดนะครับคือ
เออ เหมือนรอจังหวะ
คือถ้ามองเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ก็คงแบบไม่เกี่ยวแต่ว่าพอมานั่งคิดดูว่าเออเนาะทำไมทุกอย่างมันเข้าล็อกลงล็อกไปหมดเลยอะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะมันอาจจะกำลังจะถูก
อ่
ครับครั
ทำ
า
บ
แต่ว่ามันก็ถูกหยุดไปก่อนแล้วตอนนี้มันกลายเป็น
ครับ
มาอยู่ในมือเรา
เออมันอยู่ในมือเรา
ครับ
เออ
ครับผม
เออเป็นยังไงพี่พี่ออฟว่ามันแบบมันด้วยอะไรบ้างไหมเรื่องนี้
คือ คือจริงๆไงอย่างที่บอกว่าผมมาตั้งเป้าไว้ว่าว่าผมอยากจะทำซีรีส์ให้มันหลากหลายมากๆในปีนี้เพราะว่าเราก็ปีที่ผ่านมาเราแทบไม่ได้ทำซีรีส์เลยด้วยความอะไรหลายๆอย่างก็เลยพยายามอยากจะหาเรื่องที่มันดูแตกต่างแล้วเรื่องเนี้ยคือเข้าหูบ่อยมากคนทีมงานคือก็อ่านกันเยอะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้แบบคนซื้อลิขสิทธิ์มานะได้เอ่ยแต่ณตอนนั้นอ่ะด้วยความที่น้องไม่ได้อยู่กับเราแต่ว่าพอมีจังหวะ โอกาสเข้ามา ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ตอบโจทย์อ่ะ มันถูกต้องเราก็เลยเอาเลย
เรียกว่าหมอว่าเจาะ
ใช่ มันก็เป็น timing ที่ถูกต้อง
เป็นคำถามที่แอบถามมาทุกครั้งว่าไม่รู้ว่าวันนี้พี่อ๊อฟจะบอกได้บ้างมากน้อยแค่ไหนเรื่องโอ
ครับ ครับ
เอส ที เพราะว่าสี่คนีเราจะสี่คนไม่นะมีพี่กรีนอีกทุกคนก็คือร้องเพลงกันแบบ
โอเอส ท ใช่คือทุกคนเอาเป็นว่าทุกคนได้ร้องเพลงแล้วกัน
อ่า
ใช่ จะเพลงเดี่ยวเพลงคู่อะไรก็รอติดตาม แต่ว่า
มาหมด
มาหมด เพราะว่าเรามีของดีขนาดนี้เราก็ต้อง present นิดนึงนะครับ
ทุกคนที่รอซิงเกิลเดี่ยวพี่เติ้ลอยู่ได้ฟัง
ได้ฟัง
ในเรื่องนี้อุ๊ย
อุ้ยวันนี้อ่ะอันนี้หลุดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จอยๆนะฮะ
ไม่ต้องตัดออกไม่ต้องตัดออก
ไม่
ได้ได้ได้
ตู้ให้หน่อย
ไม่โตไม่โตพี่
ได้ได้แปลว่าทุกคนทุกคนมีเพลงละกันเอาอย่างนี้รอฟังได้เลย
เขาบอกได้เลย เพราะว่าเห็นเขาทัวร์กันในงานที่ผ่านมาอยู่ว่าขอซิงเกิลพี่เติ้ล
มีมีมีรอว่าจะมาตอนไหนละกันในซีรีส์ครับผม
มาแล้ว อ่าเป็นซีรีส์ก่อนเป็นซีรีส์ที่ฟังเสียงทุกคนอยู่แล้ว
ครับ ใช่
นะคะมีต่อยอดอะไรยังไงกับเขมจิราอีกไหมคะ
ต่อยอดหรอ คือณตอนนี้เราโฟกัสในการทำซีรีส์แหละให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบเอ้ยกระแสดีอะไรยังไง ก็เดี๋ยวว่ากันว่าเราจะต่อยอดยังไงได้บ้างแต่ถามว่าณตอนนี้ก็แบบ fan meet ต่างประเทศก็คือติดต่อมาแบบ
รัวๆ
รัวๆแล้วขนาดยังไม่ได้แบบ on air เลยครับ
อันนี้อ่ะบุคเขมจิราเรารับรองความปังรอแน่นอน
ครับ
ถามต่อเลยเรื่องกีฬาสี
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะพี่ใกล้แล้ว
ก็น้องๆดูตื่นเต้นนะครับน้องๆดูเป็นงานที่น้องๆอยากทำ
พี่ออฟไม่ตื่นเต้นพี่ออฟไม่ตื่นเต้นเลย
ก็ตื่นเต้น <laughs> ผมไม่เคยท
เราบอกว่าตื่นเต้นทุกวัน
เอ
ำผมตื่นเต้นทุกวันถูกต้อง
อ เออเพราะว่าใกล้แล้วพี่ออฟ
คือมีเรื่องตื่นเต้นทุกวันจริง ๆ แต่ว่า
นี่มันเหลือไม่กี่วันแล้วนะ
กีฬาสีก็น้องๆก็จะนัดซ้อมกีฬากันด้วยนะครับแบบบางทีเขาก็ไปนัดซ้อมกันไปนัดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือแบบกีฬายิงธนูเมื่อวานได้
ครับ
เออระหว่างได้
วุ่นวายแน่นอนผม
แต่เขาบอกมาแล้วว่ามันมีธนูแน่นอนในกีฬานี้
มี
อ่ามีใครบ้างคะ
ใช่เดี๋ยวจะมีเฉลยออกมาแหละ ไม่ได้หลุดไม่หลุดเดี๋ยวมันจะมี spoil spoil ว่าใครเล่นอะไรบ้าง
อ่าก็คือแบบว่าใกล้จะบอกแล้ว
ใช่ เดี๋ยวมีบอก
แล้วสำหรับตัวพี่ออฟเอง
ไม่เล่น
ไปเล่นเราจะรับอะไรคะรับบทอะไรคะ
รับบทเดินเช็คงานแล้วกันครับ <laughs> เดินเช็คงานแล้วอาจจะมีไม่รู้เหมือนกันยังไง
ก็ต้องแบบเรียกว่าเรารู้แล้วว่ามีโชว์จัดใหญ่
มีโชว์สนุกสนานน้องๆเขาไปรวมตัวกันนะ
แน่ๆ
ว่าอยากจะรวมตัวกันโชว์อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ก็เลยโอเค
แสดงว่าน่าจะแบบ ดูดูจะตื่นเต้น
คิด คิดว่าสนุกคิดว่าน้องๆน่าจะอยากทำเพราะว่ามันสนุกสนานอะ
ได้ใครเครียดเท่าไหร่
ใช่ได้คลายเครียดเราน้องๆเองก็รู้สึกว่าเอออยากจัดกิจกรรมนี้คือเป็นงานหนึ่งที่น้องๆมา request ว่าเราจะจัดไหมเราจะจัดไหมอยากทำอยากทำใช
อ่าทุกคนอยากเล่นกันหมด่ ก็ถือว่าเป็นแบบอะไรนะเอ่ออีกหนึ่งอย่างที่คุณไปเริ่มแล้ว
ครับผม
อ่าฮะเออ
ใช่แล้ว
ก็
อืม
กี่ปีแล้วคะสัมพันธ์กับท่านผู้บริหารด้วยก็ผู้กำกับด้วย
โหจริงๆถ้าใน
ในสร้าง
part เนี้ยน่าจะประมาณสาม ประมาณสามปีเพราะตั้งแต่นิ่งเฮียมาตรงเนี้ยครับก็ประมาณนี้ใช่
อย่างเงี้ยก็คือสามปีที่แบบ เราทำมันทุกอย่างสำเร็จค่อยๆก้าว
ครับ ก็ดีใจภูมิใจแล้วก็เหนื่อย <laughs> คือจริงๆตอนนี้ก็ถามตัวเองนะว่า ใน part กำกับเนี่ยเราอาจจะต้องแบบลดบทบาทลงเหมือนกันเพราะว่าพอเรา การกำกับเนี่ยมันมันยากมากนะครับทุกคนมันมันไม่ได้ไปแค่ออกกองเนาะมันต้องประชุมมันต้องคุมตัดต่อมันต้องทำอะไรหลายๆอย่างแล้วเวลาชีวิตเราอ่ะมันก็
หายไป
หายไปเยอะมากพักผ่อนก็น้อยดังนั้นการที่เราจะต้องแบบมานั่งบริหารหรือนั่งทำอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบ มันมันมันแอบไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับก็เลยคิดอยู่ว่าตอนนี้ทุกอย่างเราวางไว้แล้วเดี๋ยวอนาคตอาจจะแบบบทบาทผู้กำกับเราอาจจะน้อยลงมากๆเออเรามาเน้นแบบคิดดีกว่าว่าเราทำยังไงให้ค่ายเราแบบเติบโตขึ้นไปอีกเนี่ยครับแต่ถามว่าณตอนนี้เราก็พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะก็ก็ภูมิใจแต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมก็สุดๆเหมือนกัน
อ่า บริหาร เอ่อแต่ก็ได้ feedback
มองอนาคตของค่ายเราไว้ยังไงบ้างหลังจากนี้อีกห้าปีแล้ว
ครับ คือก็อยากคือจริงๆผมเองอะณตอนเนี้ยอันนี้แบบพูดแบบสัจจะจริงเลยนะไม่ได้คิดถึงว่าเราจะต้องแบบ โหเติบโตสูงมากอะไรขนาดนั้นแต่เราก็อยากจะเติบโตไปเรื่อยๆแล้วกันคือไม่อยาก
แค่ไหน
ไม่อยากแบบว่า ยิ่งทำยิ่งร่วงอะ
เอ่อ
<laughs> อยากจะแบบโอเคต่อให้มันจะช้าจะเร็วยังไงเราก็อยากจะค่อยๆขึ้นไปดี
ค่อยๆไปเนาะ
แต่ปีนี้ก็คือรัวๆนะปีนี้รัวๆมากรัวๆมาก
กว่า รัวๆก็ ก็คือเครียดไปถึงปีหน้าแล้วแหละว่าแบบยังไงนะเพราะว่าปีนี้คือมันมีแต่โปรเจกต์แบบใหญ่ๆหมดเลยอืม
อ่า
ถ้าอยากมีอะไรอยาก
ก็คือคำถาม
มา
อืม
พี่ออฟอ่าก่อนจะคำถามสุดท้ายที่จะให้ฝากเนาะ
อืม อืม อืม
ซีนขอแต่งงานเมื่อวานนี้
อ่า
<laughs> ขอแป๊บนิดนึง
ครับ
มันยังไงคะมีพวกเขาขอแต่งงาน
ก็ จริงๆอ่ะเมื่อวานนั่งดูข้ามฟ้าใช่ไหมคือพูดตรงๆนะมันเป็นความรู้สึกว่าเราภูมิใจไปกับน้องมากๆเลยรู้สึกว่าแบบ zeenunew เขาแบบ เคมีเขามันทะลุปอดไปแล้วอะทะทะมัน
เออ
มันแบบ มัน sync กันสุดๆไปเลยดังนั้นสิ่งที่เขาทำออกมาความรู้สึกที่เราดูอะมันทุกอย่างมัน realistic มากๆซีนขอแต่งงานนะตอนนั้นอะเราก็รู้สึกว่าเรา เราเห็นแต่ความสวยงามแล้วกันแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้รู้สึกว่าเขาแสดงอยู่ <laughs> รู้สึกว่ามันคือ
เออ
เขากำลัง ทำเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วเราเป็นคนที่นั่งมอง
นี่มาจากฝั่งพี่ออฟไปแล้วก็คือสิ่งที่
อืม ไม่แต่ก็ได้อยู่ใน character ไง
อ่าโอเค
สุดท้ายครับพูดถึงเด็กๆหน่อยสั้นๆก็ได้ค่ะเด็กๆในค่ายทั้งหมดเลยที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่เรา
เอออันนี้รวม
คือก็ ก็พูดรวมๆก็แบบเมื่อกี้คำถามเมื่อกี้เนาะห้าปีข้างหน้าจริงๆตัวเราเองอ่ะจุดตอนเนี้ยที่เราโฟกัสที่สุดเลยคือตัวเด็กคือเราก็อยากให้น้องอะเติบโตอืมตอนนี้ก็พยายามหาวิธีหาอะไรแล้วก็เก็บ feedback นะแฟนคลับรู้สึกว่าเฮ้ยงานเปิดมันไม่ค่อยเยอะในเมื่อทำไงในเมื่องานเปิดไม่ค่อยได้เข้ามา จ้างเท่าไหร่พูดตรงๆว่าจริงๆงานเปิดก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าเศรษฐกิจตอนเนี้ยงานเปิดมันไม่ค่อยมี แต่ว่าเราก็พยายามคิดว่าเออหรือเราจะจัดกิจกรรมงานเปิดเองบ้างแบบ กี่เออกี่เดือนต่อครั้งหรืออะไร ก็พยายามคิดเพื่อให้น้องๆยังมีฐานที่เขายัง support อยู่โดยที่แบบเราคือบางงานต้องขออภัยจริงๆที่เราต้องแบบคิดเงิน เก็บเงินหรือขายของที่ราคาสูงบ้างต่ำบ้าง แต่ว่าทุกอย่างอ่ะเราก็ต้องทำเพื่อ ค้ำจุน เอ่อทุนของเรา เพราะว่าเราต้องลงทุนเยอะมากๆ กับสปอนเซอร์ที่เข้ามาเราอาจจะไม่ได้เยอะจริงๆอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องทำการบ้านมากขึ้นว่าจะทำยังไง แต่ว่าในส่วนหนึ่งเราก็อยากให้แฟนคลับอ่ะ เขาเขาเยอะขึ้น ดังนั้นเราก็ต้องพยายามคิดเรื่องนี้อยู่ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องเข้าในที่ประชุมในแบบเดือนนี้ แล้วก็สำหรับเด็กๆอ่ะผมก็ คิดว่า อยากให้คนที่มาอยู่กับเราอ่ะเขาเติบโต แล้วเราก็จะไม่เหนี่ยวรั้งโอกาสของเขาถ้าในอนาคตเขามีโอกาสที่ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ณตอนเนี้ยเขาอยู่กับเรา เราก็ต้องพยายามที่จะหาโอกาสที่ดีให้เขา เราก็มองแค่ว่าถ้าวันหนึ่งบริษัทเราดีขึ้น เติบโตขึ้น น้องๆก็คงจะเติบโตไปกับเราเหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้เพราะว่า เราอ่ะเป็นคนรักเด็กเหมือนลูกจริงๆอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าแบบถ้า น้องแบบอยู่กับเราอ่ะเราก็อยากให้เขาแบบมีความสุขที่จะอยู่กับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานนะครับผม
เรียกว่าความรู้แบบให้น้องๆโต่
ใช
เราขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ